ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเงินหมื่นเฟสสองสำหรับคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะเข้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ต้องไปผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับฝากแชร์ฝากแจ้งต่อส่งต่อให้ได้รับทราบนะครับต้องเป็นคนลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนถามผมเข้ามาเยอะ บอกว่าถ้าลงไม่ผ่านล่ะแล้วถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยไม่ได้รับโอนเงินล่ะ หรือกลุ่มสำคัญ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เนื่องจากว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลายท่านเนี่ยนะครับก็เป็นคนเก่าคนแก่นะครับไม่ถนัดใช้มือถือแบบสมาร์ทโฟน แล้วจะไม่ได้เงินเหรอ คำตอบก็คือใช่นะณขณะนี้จะยังไม่ได้ยกเว้นเสียว่าหลังจากนี้จะมีการแก้ไขปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลง ซึ่งผมก็มีโอกาสไปสอบถามคุณจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกรัฐบาลเพื่อติดตามความคืบหน้าก็เป็นปากเป็นเสียงกันนะครับก็พยายามทวงถามเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เงินกันอย่างทั่วหน้านะครับก็ไปตามดูกันได้นะครับในยุคลชนข่าวเนชั่นทันข่าวค่ำช่อง ยี่สิบสอง ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นรายการที่เป็นปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ว่าคนไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าคนลงผิดลงถูกคนที่ ไปผูกพร้อมเพย์ไม่ทันอะไรพวกนี้นะท่านจะยังคงได้รับเงินอยู่หรือเปล่าตั้งใจฟังนะครับ จะ ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐใหม่เนี่ยที่จะให้ลูกหลานทำให้เนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนตอนนี้ก็ยังก็ยังทันเหรอฮะยังยังยังไม่ปิดใช่ไหมฮะ
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ
อ่าแล้วถ้าตอนนี้ไม่ทันแล้วจะเปิดเพิ่มเติมเหรอครับ
เนี่ยฮะก็หลังจากจ่ายสามรอบแล้วแล้วอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็คุณต้องไปพิจารณาว่าบุคคลที่ตกค้างเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างมันจะเห็นตัวเลขขึ้นมาครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยแก้คือเราไปพูดตอนนี้ว่าจะต้องลงใหม่เลยทั้งหมดซึ่งตัวเลขมันอาจจะไม่เยอะไอ้กลุ่มเหลือหลักพันเหลือหลักหมื่นไปที่อำเภอไปที่ตำบลหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเห็นรายละเอียดมากขึ้นครับ
แต่ยืนยันว่าไม่ทิ้งแต่จะทำแบบไหนเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งว่าง่ายๆถูกไหมครับ
คือด้วยสิทธิ์นะครับด้วยสิทธิ์ยกเว้นแต่ว่าท่านไม่ตั้งใจจะไม่รับเอง
อ่า
ครับ
กับกับอ่ะอันนี้เคลียร์เดี๋ยวรอกลุ่มแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผ่านไปก่อนทีนี้ ชัดเจนนะฮะผมไปถามมาให้แล้วเพราะว่า มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยติดต่อผมไปทางเนชั่นทีวีเลยนะ นะครับบอกว่าแล้วคนไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะจะได้กับเขาไหมนะเพราะว่าก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับก็ คุณจิรายุบอกว่าเดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบเจ็ด เคลียร์คัดกลุ่มแรกไปก่อน แล้วก็จะดูว่าประมาณสามล้านกว่าคนเนี่ยนะฮะจะเหลือคนที่ยังไม่ได้เนี่ยอีกกี่คน แล้วก็จะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะจะมีการโอนซ้ำ สำหรับคนที่มีปัญหาต้องไปแก้ไขเนี่ยรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง แล้วก็รอบที่สาม แล้วหลังจากนั้นก็จะเปิดให้อุทธรณ์ด้วยนะ สำหรับคนที่ไม่ผ่านจริงๆ แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่ผมถามไปพอเคลียร์รอบหนึ่งรอบสองรอบสามและกลุ่มที่ต้องอุทธรณ์เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็จะเป็นคิวของ เป็นคิวของเอ่อคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลกำลังจะคิดกันอยู่ว่าจะทำยังไงคือเมื่อวานนี้คุณจิรายุก็พูดพูดออกมาแล้วนะครับถึงขนาดที่ว่าถ้าตัวเลขมันไม่เยอะ คือตอนนี้ยังไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้ คือถ้าตัวเลขมันไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นการจ่าย ก็อาจจะเป็นการดำเนินการผ่านผู้ใหญ่บ้านผ่านกำนันผ่านฝ่ายปกครองอะไรแบบนี้หรือเปล่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและแก้ไขส่วน กลุ่มเฟสสามนะซึ่งเป็นคนกลุ่มเยอะที่สุดเนี่ยเลยอีกสิบกว่าล้านคนนะครับจะได้เป็นเงินดิจิตอลผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐตามไทม์ไลน์เนี่ยบอกว่าเดือนมีนาคมเนี่ยแอปจะแล้วเสร็จนะแอปจะแล้วเสร็จเดือนมีนาคม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะก็จะเข้าสู่กระบวนการทดลงทดลองคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินออกไปในช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ไตรมาสสองก็ตีง่ายๆนะครับสักประมาณเมษาพฤษภามิถุนายนแต่ข้อมูลล่าสุดที่ยืนยันตรงนี้ไม่ได้เป็นเงินสดนะฮะท่านจะได้รับเป็นเงินดิจิตอลนี่คือข่าวข่าวความคืบหน้าล่าสุดที่ยุคลเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเอามาอัปเดตแล้วก็บอกต่อให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคลนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคลครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคลสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคลนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคล ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคลขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคลนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคลเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคลส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกขายแค่เก้าสิบเก้า อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนักร้อยกรัมนะน้ำหนักร้อยกรัม บวกบวกเนี่ยนะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคลนะครับ เห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาท ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคลนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำลงกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวเธออะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำขงทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นเป็นเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ